อ่ะก็กลับมาพบแนวทางของฮานอยเนาะฮานอยเมื่อวานนี้ตัวเจาะของเขา 9559 กาชาด รอบเดียวนะเมื่อวาน วันก่อนนี่หลุด เข้าตัวเด่น 89 ไม่ได้จับนะครับ เนาะ92 เฉพาะกิจเงี้ย มีตัวเด่นก็มา ตัวเจาะหลุด วันนี้ผมให้เด่นอะไรวันนี้ผมวางเด่นไปที่ 8 กับ 9 นะ ขาตั้ง ขาโต๊ะมันเป็นไงดูก่อน เด่น 89 นะครับ เจาะมีอะไรบ้าง ไล่เลย 80 81 82 83 84 นะครับ 90 91 92 93 นะครับ 94 นะครับ ส่วนชุด 3 ตัวผมฟันไปที่ 092 นะครับ 092 มาดูตัวเน้นกัน เน้นอะไรบ้าง 92 91 82 81 90 นะครับ แล้วก็ 93 1 2 3 4 5 6 ชุดนี้สวยนะครับ 91 92 93 90 82 81 นะครับ วันนี้ ลุ้นนะครับ พิเศษ เด่นอะไรบ้างหลายคนชอบพิเศษปกติ VIP นะเอาเฉพาะกิจก่อนเฉพาะกิจก็จะมี 0189 น่าลุ้นอยู่ เฉพาะกิจ กาชาดมี 78เหรอมี 8 น่าลุ้นนะมี 8 น่าลุ้นนะไม่แน่อาจจะ มี 8 ให้เห็นนะกาชาด ส่วนพิเศษ ปกติมี 4 นะครับ มี 4 มา 84 ได้ไหม 94 ได้ไหมก็ได้พอได้อยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ฮานอยก็รู้สึกว่าจะจับทางยากนิดนึงนะวันนี้ขอให้มา ตัวนี้นะครับตัวเน้นตัวเด่นนะขอให้มาตามนี้ นะครับสำหรับ ฮานอยนะครับ ลุ้นฮานอยก่อนที่จะไปลุ้น ลาวพัฒนาต่อนะครับผม ขอให้หมานกันก่อนนะ <laughs> โชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ